สวัสดีค่ะ อ้นศรีพรรณเองค่ะ เห็นหน้าอ้นแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาเมาเรื่องดารานะคะ วันนี้มาทำความดีค่ะ มาทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกับมูลนิธิ Ramathibodi ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ปกติแล้วมูลนิธิ Ramathibodi เนี่ยนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอ้นก็ได้ทราบข่าวมาว่ามีพี่สองคนค่ะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งเนี่ยนะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยเลย อ้นทราบจากเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ขนาดว่าไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าบางคนก็อาจจะเป็นโรคมะเร็งได้ อย่าง2เคสนี้นะคะ มีพี่คนนึงเนี่ยก็ได้ตัดขาออกไปเพราะเป็นโรคมะเร็ง เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้กำลังใจเขากันนะคะ แล้วก็พี่อีกคนนึงเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ก็ตัดออกไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจค่ะ วันนี้อ้นร่วมกับมูลนิธิ Ramathibodi นะคะ จะไปให้กำลังใจพี่เขาค่ะ นอกเหนือจากที่มูลนิธิเนี่ยได้ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่น ๆแล้วเนี่ยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจค่ะ ไปหาพี่ๆเขาพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอ้นมาถึงบ้านแรกแล้วนะคะ เป็นบ้านของพี่บุญส่งค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเป็นโอกาสที่ดีของพี่บุญส่งเลยเพราะว่าเราเดินทางจากโรงพยาบาล Ramathibodi ใช่ไหมคะมาที่บ้าน พี่บุญส่งก็เลยมากับเราเลยเพราะปกติเนี่ยจะเดินทางลำบากมันไกลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกวันหนึ่งของพี่บุญส่งเนาะงั้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะไป โหทางเข้ามานี่ก็ลำบากเลยนะคะ แล้วมาถึงตรงนี้ยังได้ยินเสียงสะพานอยู่เลย เนี่ยค่ะ บ้านพี่เขาไปในนี้แล้วเป็นบ้านเช่าด้วยนะคะ พี่เขาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งคุยนะคะ พี่ค่ะ เมื่อกี้คือเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลวันนี้ไปทำอะไรอะคะ
โรงพยาบาลค่ะ วันนี้ไปฉายแสงมา
ไปฉายแสงมา
ค่ะ
ให้พี่เล่านิดนึงว่าป่วยเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นแค่เต้านมมันเป็นแค่เป็นเหมือนเป็นแค่นิดนึง
จ้ะ
ตอนนี้เราก็ปล่อยประมาณสัก ประมาณ4-5 เดือนมันเริ่มขึ้นมาเป็นลูกมะนาว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่รักษาเรารู้ว่าเป็นแค่ซีสต์เหมือนรู้สึกว่าก้อนมันใหญ่กลัวว่า มันจะลามไปที่ตักแร้ตอนนี้เราก็บอกเขาก็บอกว่าส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรามา
คุณหมอบอกไหมคะว่าจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดไหน
เยอะ ตอนแรกเขาบอกว่ายาตัวนี้มันแพงนะเขาก็คุยแบบว่าเป็นล้านนะล้านก็ไม่มีหมอหัวหนูก็ล้านแล้วหนูก็พูดแบบนี้ก็บอกเขางี้หมอก็บอกว่า
ค่ะ อ๋ออย่างนี้ก่อน
ก็รักษาไปแต่ค่ารถไม่มีก็ไปขอมูลที่
จ้ะ
เขาก็ให้เขาก็หนูก็แบบมันไหนหนูมีหนูก็ไม่ไป
เริ่มจากให้ค่ารถก่อน
ค่ะ
แล้วตอนนี้รักษามาถึง ถึงขั้นไหนแล้วอะคะพี่
ก็ คือว่ารอครบฉายแสงวันที่11เดือนหน้า
จ้ะ
ช่วงนี้มันฉายแสงเป็นแบบนี้
เอาถ้าพี่บอกถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นผู้ป่วยอยู่ตอนนี้และหมดกำลังใจนะคะอยากให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะ
ทุกคนจะเป็นขั้นที่เท่าไหร่ก็ช่างขอให้กำลังใจเราดีเราก็สู้ถึงจะขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ก็อยู่ที่ตัวเราที่ว่าเรารักษายังไง
ค่ะ
ขอให้กำลังใจเราดีขึ้นตลอดไป มีต้องที่ว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งด้วยกันนี่เนี่ยเป็นคนที่ให้กำลังใจเรา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่ว่าคนที่เป็นแฟนเราที่อยู่ข้างกายเราดีเขายอมเราเขาช่วยเหลือหนู
คนที่อยู่ข้างๆเราก็เกี่ยวด้วยค่ะอย่างวันนี้นะคะอ้นแล้วก็ทางมูลนิธิรามาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่มาให้กำลังใจกับพี่แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาฝากพี่นะคะ สู้ๆนะคะพี่บุญส่งค่ะ สู้ๆค่ะไม่ร้องไห้เอาเช็ดน้ำตา คุณผู้ชมคะตามเข้ามาสิคะนี่ค่ะอีกเคสหนึ่งนะคะต่อจากพี่บุญส่งค่ะชื่อว่าพี่สุวรรณค่ะที่บอกว่าเขาได้ตัดขาไปแล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่เนาะ พี่สุวรรณค่ะเดี๋ยวรบกวนถามนิดนึงว่าเอาตั้งแต่แรกเลยว่าพี่ป่วยเป็นอะไรที่มาที่ไปทำไมถึงจะต้องตัดขาอะคะ
ครับ ครับ เริ่มแรกเลยนี่คือมันมีก้อนเนื้อตรงหัวเข่าเนี่ยแหละ
จ้ะ
อาจจะโดนชีวิตเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ขี่จักรยาน ทีนี้มันล้มปั๊บเนี่ยเราคิดว่ามันคงไม่เป็นไรไง
อืม
เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยอย่าง
คือตั้งแต่เด็กๆอะคะ
จับ
จ้ะไอ้ก้อนนี้สรุปแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอปากน้ำนี่ก็บอกเป็นซีสต์ผ่าได้ไหมบอกผ่าได้อ่ะผมก็ไปกู้ตังค์มา120นะ
อืม จ้ะ
ผ่า 5,000 หรือ 6,000 ไม่รู้นะ
อืม
น่าจะ 5-6,000 นี่แหละ ไปผ่ามา3 วันก็หาย
ค่ะ
พอหายได้ไม่ถึง ไม่กี่เดือนเองไม่ถึงปีหรอกแต่ไม่รู้กี่เดือนนะแต่นี่มันก็เลยขึ้นมาอีกรอบเนี่ยโหมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น
จ้ะ
แล้วไปหาอีกก็บอกหุ้ยอย่างนี้มันเป็นอาจจะเป็นเขาไม่ได้บอกว่าเป็นมะเร็งแต่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะอาจจะเป็นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยผมก็ไป
อ่า
โรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกให้ผมไปที่รามาเลยเขาส่งตัวบอกว่าเดี๋ยวจะทำเป็น
ครับ
อะไร ไปข้างในดีกว่าเขาว่างั้น
จ้ะอ๋อ
ผมไม่มีอะไรเลยในการรักษา
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้ไปขอเขาเขาบอกว่าไม่ได้อาจารย์เขาบอกมาเดี๋ยวจะช่วยเนี่ยอาจารย์จะเดินเรื่องไงโอ้โหก็ลุ้นน่าดูเลย
อืม
ลุ้นอะไรก็จะช่วยแล้วสักทีเป็นอาทิตย์อ่ะ
จ้ะ
เขาก็เลยโทรมาบอกว่าเนี่ยทางโรงพยาบาลเรามาที่มูลนิธิเนี่ยเขา รับเราเป็น
เป็นคนไข้
คือ ครับคือเขาต้องการแค่ว่าช่วยเราตอนนั้นนะแค่ว่าต้องการให้มันหาย
ก็
เฉพาะหน้าตรงนี้ก่อนเขาพูดอย่างนั้นผมก็
อ่า
เอาผมเต็มที่แล้วกับแต่ผมกับผมนะแต่ขาอาจารย์ก็บอกว่าแต่ขาคนเนี่ยไม่อยู่นะเดี๋ยวต้อง ก็ทำมืออย่างเงี้ย
จากที่คุณหมอบอกว่าจะต้องตัดเนี่ยอีกกี่วันถึงได้เริ่มตัดเลยอะคะที่จะต้องตัดจริงๆ
ก็พอดีก็เขาบอกให้เดี๋ยวมาอีกเขาโทรบอกให้เดี๋ยวเขาจะ ให้มาดูอีกผมก็ไปกับแฟนเนี่ยไปถึงอาจารย์ก็บอกว่าอย่างนี้ต้องแบบพูดแบบทำนองให้แฟนผมรู้ว่าเออต้องจัดการนะอะไรเงี้ยแต่ค่ารักษามันสูง ผมก็เลยบอกผมก็ถามต่อหน้าอาจารย์ถ้าผมตัดขาเนี่ยประมาณกี่พันอาจารย์ก็พูดไปว่าเดี๋ยวไปลองพูดกับมูลนิธิผอ.ทางรามาเนี่ยทางผู้ช่วยอะไรเขาเรียกอย่างอะไรที่เขาเขียนบิลอะไรมาให้เนี่ย ก็เลยว่าช่วยเอาไปช่วยว่าไปตาม
ทางมูลนิธิก็มาช่วย
ขอบคุณมากๆเลยที่แบบก็เหมือนกับว่าเขาชุบมูลนิธิของรามาเนี่ยก็เหมือนกับเขาชุบผมมาเลย
เอาเดี๋ยวเราไปทำแซนด์วิชกันเถอะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ้าวไป
<laughs> ไปทำแซนด์วิช คนเก่ง เป็นไงล่ะทำเองได้ทุกอย่างนี่ใจอยู่ที่ใจเก่งมากทุกวันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อย่างนี้ครับอย่างนี้เลยปกติ
อย่าซิ่งนะ
เดี๋ยว
โอ้ตายตายตายไปแล้วค่ะเดี๋ยวพี่สุวรรณจะไป standby อยู่ที่ตลาดนัดนะคะดูสิคะซิ่งด้วยดูโอ้โห รึบรับตาไปแล้วเดี๋ยวอ้นจะตามไปเดี๋ยวไปช่วยกันขายปะ สวัสดีพี่ๆแถวนี้นะคะนี่อ้นศรีพรรณนะคะวันนี้เรามีแซนด์วิชมาขายนะคะช่วยเหลือครอบครัวพี่สุวรรณค่ะเซตละ50ค่ะหรือว่าจะให้มากกว่านั้นก็ได้ หมูหยองอร่อยมากไปค่ะ1ชุด50 บาทนะคะหรือว่าจะให้มากกว่านั้นก็ได้ค่ะ เอาละค่ะเงินทั้งหมดนะคะที่อ้นนับมาได้ทั้งหมด 5,000 บา
ครับขอบคุณ
ทมอบให้พี่เลยสดๆเลยนะจ๊ะไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยนอกเหนือจากนั้นนะคะทางมูลนิธิ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
Ramathibodi มีของมาฝากด้วยของเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะเผื่อพี่เอาไว้ใช้นะจ๊ะมีผ้าเช็ดตัวนี่กระติกน้ำร้อนมีผ้ามีถุงน้ำร้อนด้วย
ครับ ครับผมครับครับ
เอาไว้นะคะ
ครับ
ก็สำหรับคำว่าให้นะคะไม่สิ้นสุดจริงๆค่ะถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมีโอกาสแบบอ้นเนี่ยนะคะไม่ต้องรอโอกาสเลยสามารถไปได้เลยที่โรงพยาบาลรามาธิบดีหรือว่าไปที่ไหนก็ได้ถ้าอยากจะบริจาคทรัพย์ให้กำลังใจก็ไปได้เลยทุกที่เนาะให้พี่ฝากนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็ขอถ้ามีคนมีเวลาก็อยากไปช่วยดูบ้างก็ได้ครับ
นี่ปลื้มใจไหมวันนี้ปลื้มไหม
ปลื้มใจมากครับ
ปลื้มใจมากวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอิ่มบุญอิ่มใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะวันนี้ก็วันเกิดอ้นก็อิ่มบุญมากเลยก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงเรื่อยๆสู้ต่อไปอย่าได้ท้อ
ครับ จ้าสู้อยู่แล้วจ้ะ
ขอบคุณพี่สุวรรณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
แล้วลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ